เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เจ้าเจ็ดโอซ่า channel กันอีกเช่นเดิมครับในวันนี้นี่คุณอยู่กับผมครับในเกม Metal Slug Awakening นั่นเองครับ เอาละฮะแน่นอนครับวันนี้เนี่ยผมก็มาเล่นในคอมนั่นเองนะครับก็ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับแน่นอนเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนได้ดูอะไรกันก่อนละกันนะครับผมแน่นอนฮะก็นี่เลยฮะผมจะให้ดูนะเนี่ยมันสามารถเล่นในคอมได้นะครับแล้วก็เล่นใน LDplayer ได้ทั้งหมดเลยนะครับก็ใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับลองไปหาโหลดใน LDplayer กันดูเลยนะบอกได้เลยว่าภาพสวยมากลื่นไหลแบบสุดๆเลยนะครับนี่ตามนี้เลยป่ะผมใช้พวกแบบว่าเมาส์คีย์บอร์ดเล่นนะครับผมแน่นอนฮะก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นกันให้ดูในตัวเกมว่ามันแบบดียังไงลื่นยังไงภาพสวยยังไงครับแน่นอนครับ LDplayer ลองไปโหลดเล่นกันดูแล้วกันนะครับและวิธีการโหลดนี่ไม่ยากเลยครับผมก็แน่นอนครับเข้าไปใน Google เลยนะครับพิมพ์ไปว่า LDplayer หรือว่า LDplayer เก้า ก็ได้นะฮะ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่ LDplayer นี่เลยครับก็จะเป็นตัวของเอ่อเว็บไซต์หลักของเขาเลยนั่นเองนะครับนี่เลย เข้าไปปุ๊บเราก็เลือกโหลดไปเลยครับ LDplayer เก้า หรือ LDplayer ห้า ก็ได้เช่นกันแต่ผมแนะนำจะเป็น เก้า ดีกว่านะครับเพราะว่าภาพจะสวยกว่าแล้วก็ลื่นกว่านั่นเองนะครับทำงานประสิทธิภาพได้ดีกว่านั่นเองเนาะเสร็จแล้วพอเราโหลดมาเนี่ยก็ลงคอมปกติเลยนั่นเองนะครับพอลงเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตานะครับมันก็จะประมาณนี้คือมันคืออีมูอ่ะมันคือคือเสมือนนั่นเองนะครับเป็นโปรแกรมเสมือนในมือถือเลยนั่นเองครับก็โหลดมามี Google Play อะไรเงี้ยปกติแล้วเราก็โหลดเกมมาเล่นปกติครับพอโหลดเกมปุ๊บเราก็เข้าเกม นะมันก็จะประมาณนี้เราก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้แบบปกติเลยแบบนี้นะครับผมแล้วก็เราสามารถปรับปุ่มต่างๆในเกมได้หมดเลยเห็นไหมเออไม่ว่าจะเป็นแบบเออเราจะเอาปุ่มระเบิดเป็นตัว G ก็ได้หรือจะเอาเป็นอะไรยังไงก็ได้นะครับนี่คือผมลองเล่นไปแล้วนิดนึงนะป่ะเดี๋ยวเราลองดูกันหน่อยละกันครับว่าเกมนี้ถ้าเราเล่นใน LDplayer เนี่ยมันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับยังไงใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยละกันนะครับมาเริ่มกันเลยเดี๋ยวผมจะไปลุย quest กันก่อนนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้เนี่ยมีเสียงไทยด้วยนะครับแล้วก็เป็นการเล่นกับเพื่อนหลายๆคนได้ด้วยนั่นเองครับมีการมี พี วี พี มีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับก็ลองหลบเล่นกันดูนะอ่ะผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องแล้วกันนะครับตามนั้นเลยป่ะ ฮึบ ไงภาพสวยอ่ะได้ปืนด้วย อย่างเท่นะครับผมได้ Rapid Machine Gun นั่นเองครับ คือต้องบอกก่อนนะครับว่าในเนี้ยคือตัวละครก็มีเยอะหลายตัวให้เลือกหยิบจับใช้สอยนะครับรวมถึงอาวุธด้วยเนาะก็ให้เราเลือกเปลี่ยนกันได้อย่างเต็มที่เลยนั่นเองครับซึ่งก่อนหน้านี้มันก็ให้เป็น Rookie Machine Gun มาแล้วตอนนี้ผมก็เป็น Rapid นะครับผม Machine Gun นั่นเองก็สวมใส่เลย นะครับผมนี่ฮะสวมใส่เลยก็ปืนก็จะอ่ะอันนี้เป็นสีเขียวน่าจะเป็นประมาณแบบ rare ใช่ไหมดี rare สีฟ้าสีเขียวได้เป็น common เนาะประมาณนั้นนะครับโอเคเราเปลี่ยนแล้ว ก่อนเราไปนะจริงๆเนี่ยมันจะมีตัวละครหลายตัวให้เราได้ดูเลย ไงภาพลื่นนะ โอ้ภาพอย่างสวยนะฮะย้ำว่านี่คือใน แอล ดี Player นะเออในมือถือก็คือภาพสวยเหมือนกันแต่ใน เออใน แอล ดี Player เนี่ยมันก็จะทำให้เราแบบเล่นได้ง่ายกว่าแล้วก็คือไม่ต้องไปรบกวนนะครับสเปคของมือถือนั่นเองเนาะเราดูตัวละครครับนี่คือมาโก้โรซี่นั่นเองก็ถือว่าเป็นตัวละครหลักนะครับตั้งแต่ในเกม พี เอส วัน พี เอส ทู อะไรอย่างนี้นะครับหรือแม้แต่ใน Steam เองก็มีเช่นกันก็เอาจริงอันเนี้ยผมว่าเขาย้อนกลับมาให้พวกแบบเด็กยุค แปดสิบ ยุค เก้าสิบ ได้เล่นเกมกันนั่นเองครับ ต่อมาครับไลล่าครับ อย่างตึง ดูตัวละครต่อไปครับสกาเลตนั่นเอง
ยังเร็วเกินไป
ถ้าอยากได้ตัวละครเหล่านี้ก็กดคำว่าไปรับก็ได้นะครับมันจะมีบอกอยู่นะว่าเฮ้ยบางตัวได้จากอีเวนต์นะบางตัวต้องซื้อเงินเอานะอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งแต่ละตัวก็จะมี skill แตกต่างกันออกไปนั่นเองครับ Trevor Spacey ครับ เฮ้ยดูดีนะสามารถกดดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับผมนี่คือแบบฮีโร่ต่างๆดูได้นะว่าตัวละคร skill แต่ละอย่างเป็นยังไงนะครับก็ถือว่ามีรายละเอียดเพิ่มขึ้นจากในเกมสมัยก่อนนั่นเองครับ โอ้เรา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 คุณคุณไหม <laughs> ไม่ใช่นะไม่ใช่นะทาม่าโรวิงฮะคนนี้ก็ดูหล่อเท่ไปอีกแบบนะครับ ต่อมาฮะอีวาเกลนครับ เสียงไทยด้วยนะอย่างตึงนะฮะแปลไทยก็ดีด้วยนะเกมนี้นะครับต่อมาเลยฮารานครับ เฮ้ยเสียงแปลไทยดีเหมือนกันนะเออเสียงแปลไทยว่าเสียงภาคไทยดิเออ นาเดียแคสเซิลครับ ดูดีไหม
ของอร่อยนี่ดีจริง
ใช้ได้เลยนะเหมือนร็อกซี่เกมเพื่อนบ้านเลย <laughs> ต่อฮะ การูแข่งครับ เฮ้ยก็คือแข่งการูนั่นเอง บ้าบอนะครับตั้งชื่อกันง่ายๆเลยการูแข่งหรือว่าแข่งการูที่แปลว่าจิงโจ้นั่นเองครับใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ต่อมาครับ เฮ้ย ยังไง คุ้นๆใช่เหรอ มีตัวนี้ด้วยเหรอ คุ้นๆนะดูดิ ยากิจกรรมไม่เปิดแสดงว่าตัวนี้ได้รับในกิจกรรมนะครับอาจจะแบบว่า collab กับ ROV หรือเปล่านะเฮ้ยใช้ได้นะไม่ธรรมดานะฮะต่อมาครับเอริคาซาโมโตะนะครับผม ว้าปืนพกตึงๆเฮ้ยเท่อะเอาจริงอย่างกับปืนแมกนัมเลยนะฮะปืนใหญ่กว่าแขนอีก <laughs> ใหญ่กว่าหัวอีก โอเคต่อมาครับฟิโอเชอร์มี่ครับ
ฉันสบายดีไม่มีปัญหา
เฮ้ยคนน้องคนนี้ก็น่ารักนะใครชอบสาวแว่นก็ต้องหาคนนี้มาเล่นกันดูนะอันนี้ก็ค่าเชื่อมั่นครบหนึ่งร้อยห้าสิบสามารถปลดล็อกได้ก็อันนี้คือเราอาจจะต้องคุยกับน้องนะครับก็คือแบบสร้างความสัมพันธ์หรือว่าจีบตัวละครละกันแล้วก็จะได้ตัวละครตัวนี้ไปอย่างง่ายๆนั่นเองนะครับผมตามนั้น ใช้ได้นะแต่ละตัวผมว่ามีตัวนี้ตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเราจะได้น่าจะได้ตัวนี้อีกตัวหนึ่งแน่ๆครับในอนาคตเพราะว่าอันเนี้ยมีไม่เหมือนคนอื่นเขาเลยเนาะมาลองไปเล่นกันดูครับปาลุยเลยฮะ Rapid Machine Gun
เป้าหมายแบบกลุ่มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยล่ะ
ดูดิแปลไทยดีมากนะเนี่ยแปลไทยดีแล้วก็พากย์ไทยดีด้วยนะผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่องนะกันรับสายไป
เอฟฟีโอ
จ่าสิบ
ศัตรูล่าสุดส่งเข้าไปในระบบรับทราบรบกวนด้วยรูมิ
เอกฟีโอนะฮะ เฮ้ยเสียงคุ้นๆเลยนะเสียงเหมือนใครรู้ป่ะเสี่ยวอู่ไง รู้จักอะรู้จักเสี่ยวอู่ป่ะ
ทุกคนที่กำลังทำภารกิจอยู่ก็ด้วยอย่าลืมตรวจสอบด้วยล่ะ
ใช่ป่ะเสียงเหมือนเสี่ยวอู่เลยป่ะน้องๆบอกเสี่ยวอู่คือใครวะจากเรื่องโซแลนนะครับไงไปเรื่อยนะครับผมก็ดูเหมือนกันผมก็ดูเหมือนกันนะครับดาดูดาดูเป็นไง เออนะครับผมมาต่อไปฮะ
รูมิเนี่ยหูตาไวดีจริงๆข่าวว่ายังไงบ้าง
ไอคนที่เรียกสายฟ้าที่ว่าเนี่ยมันใช่รูปปั้นสฟิงค์หรือเปล่า
ใช่ไหมเสียงเหมือนเลยปะ
ฉันอยู่คนเดียวเนี่ยนะเอาจริงดิ
เอาเจ๊งดิเฮ้ยแปลดีอะผมชอบใช้จัดการศัตรูทั้งหมดเองนะครับ
อะไรกันฉันก็สู้ได้นะ
นี่ฮะเดี๋ยวพอเราร้อยเฮ้ยอีกสามสิบเองเราก็จะได้ตัวน้องมาแล้วนะฮะ เอาละฮะปะลุยครับ story ต่อไปครับหนึ่งขีดสามครับผม ก็ค่อยๆลุยนะเนื้อเรื่องก็จะเป็นอย่างนี้ก็ค่อยๆเล่นแล้วก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆนะครับมันก็จะมีพวกโหมด พี วี พี พวกโหมดอะไรต่างๆมานะครับแล้วก็การตั้งค่าก็ลองไปตั้งค่ากันดูเอาละกันนะครับผมการเล็งก็จะมีรูปแบบต่างๆเลยว่าจะเป็นแบบการเลื่อนจอยสติ๊กปรับทิศทางได้อัตโนมัติแต่คือแบบอันนี้ต่อจอยได้ด้วยนะทุกคนนะครับผมเนี่ยป่ะจอยสติ๊กติดตาม เอ ไอ แบบอิสระหรือแบบคงที่ก็ต้องลองเล่นแล้วก็ลองปรับกันดูนะครับนี่เลยนะฮะมีกระโดดยิงด้วยนะครับเติมกระสุนเองอัตโนมัติเฮ้ยอันนี้น่าสนใจนะเราไม่ต้องมานั่งไอ้นี่เองป่ะถูกป่ะอันนี้กระโดดยิงกดกระโดดขณะยิงจะยิงต่อเนื่องเป็นระยะเวลาสั้นๆเฮ้ยน่าสนใจนะคือเราก็กด auto ไปเลยสุดท้ายแล้วคือเราต้องการอยู่แล้วอะถูกป่ะเออยิงไปเลยแต่ว่าบางทีอาจจะไม่ดีนะเพราะถ้าบางคนแบบมองว่ากระสุนมันลดอย่างเงี้ยใช่ป่ะเจ้าตัวเขาเรียกอะไร magazine ใช่ไหมพอกระสุนลดเนี่ยบางทีมันอาจจะแบบว่าทำให้เราเก็บศัตรูได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็ต้องลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองนี่ดูแล้วกันนะฮะภาษาไทยก็ภาษาเสียงแล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วก็จีนนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าจอตามนั้นเลยผมปรับเป็นสูงสุดเลยละกันนะครับตามนั้นป่าเล่นต่อเลย ป่า let's go เปลี่ยนชื่อตัวละครได้นะน้องๆเผื่อใครไม่รู้นะครับเปลี่ยนชื่อตัวละครได้นะนี่นะฮะเดี๋ยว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 เปลี่ยนตรงไหนอะตรงนี้เออนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นะครับผมนี่เลยเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้นะแก้ไขชื่อเล่นแก้ไขลงชื่อนะแต่ผมขอใช้ชื่อนี้ไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยว live stream เดี๋ยวเราค่อยว่ากันป่ะ let's go ครับไปหนึ่งขีดสามเราไปด่านสฟิงค์กันนั่นเองครับ เฮ้ยเริ่มงี้เลยเหรออย่างตึงอย่างตึง spacebar กระโดดนะฮะ กดลงฮะกดลงคือนั่งนะฮะกดลงคือนั่งนะอย่างตึงฮะอันนี้ผมปรับปุ่มกดระเบิดเป็นตัว G เลยครับแบบว่าเวลาเราเล่นแบบในมือถือหรือว่าเอ่อเล่นพวกเกม เอส พี เอส ต่างๆนะฮะมันก็ปกติเวลากดปาระเบิดจะเป็นตัว G อะไรแบบนี้ใช่ไหมเออ ก็แล้วแต่คนชอบแล้วกันเราใส่กางเกงไปก่อนครับ บี พี เพิ่มด้วยหรือ Battle Point นั่นเองนะครับ ตึงๆ ไปไงภาพสวยปะอย่างลื่นนะฮะ เนี่ยเล่นในคอมอย่างลื่นนะผมบอกเลย ตึงๆนี่ปาระเบิดครับตึงๆๆๆไง ก็มาดิจานก็มาดิจานยิงแบบยิง auto ครับยิง auto ครับยิง auto ครับ เดี๋ยวต้องไปข้างหลังมาเนี่ยจะได้แบบยิงแรงขึ้นนะครับคืออันเนี้ยในตอนสอนนะตอนเกมสอนนะเวลายิงข้างหลังเนี่ยจะทำ damage ได้แรงกว่ายิงข้างหน้านั่นเองครับมาเข้าอูฐครับกระโดดนั่งทับไปเลยฮะ ลุยคือบอกได้เลยว่าผมเองก็เล่นเกมนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับใน พี เอส วัน พี เอส ทู อะไรอย่างเงี้ยคือตัวละครที่มีรูปโล่ข้างหลังเนี่ยถ้าเรายิงข้างหลังเนี่ยมันจะแรงขึ้นนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเก็บของตึงๆเก็บของตึงๆเก็บของตึงๆอะไรอ่ะเฮ้ยเกินไปอูฐยิงไฟอย่างชอบ <laughs> อย่างเท่ภาพสวยอ่ะแล้วคือผมชอบมากอันนี้คืออะไรอ่ะให้ของวะไม่ให้หรอเป็นคนเหมืองเฉยๆนะ กระสุนยิงเรื่อยๆได้เลยนะครับเวลาขี่อูฐนะ ปรับจอแบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นละกันนะครับว่าเราเล่นใน LDplayer นะครับเดี๋ยวบอกว่าเอาพี่อ่ะพี่ปรับในมือถืออ่ะพี่เฮ้ยสฟิงค์เฮ้ยมีไฟมีไฟเฮ้ยกระโดดครับไงอือไงเด้งออกเด้งออกคืออะไรอ๋ออันนี้คือออกจากอูฐนะฮะเฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยากยิงก่อนพิว โอเค จุกจุกเออไอ้จุกได้อยู่จุกได้อยู่คือขอแค่ไม่โดนไอ้สีเขียวๆตรงข้างหน้าก็โอเคแล้วครับแล้วเรียกสายฟ้าครับเฮ้ยอะไรอะอะไรอะโอ้โหเลือดลดด้วยอย่างตึงแต่ว่าไอ้เลือดยาวๆนี่คือเลือดอูฐนะน้องๆเผื่อใครไม่รู้นะฮะเฮ้ยอาจจะพ่อเฮ้ยเราเจอชีเปลือยครับใช่ชีเปลือยปะไม่รู้เหมือนกันเราได้ของอะได้ jetpack เหรอ jetpack เหรอยังก่อนยังก่อนเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยเอาคิดว่าน่าจะยังไม่หายนะผมคิดว่า เฮ้ยเอ้าได้เลยเหรอเอาว่ะเฮ้ยบินขึ้นลงขึ้นลงซ้ายขวานี่เหมือนเกมอะไรเหมือนเกมอะไร jetpack เฮ้ยแล้วเราบินตึงๆนะแล้วเราบินตึงๆแล้วเราบินตึงๆไม่โดนนะฮะเราต้องบินนะฮะฟึบไปเลยครับกดเวลา ได้เวลาสาดกระสุนครับตึงๆไปเลยฮะแล้วก็เวลาหมดครับบนหัวเรียบร้อยฮะอุ้ยระเบิดข้างล่างหมดด้วยอ่ะระเบิดน้ำแข็งอะลุงนี้เราน่าจะลงไปเก็บนะเอาจริง นะครับผม เฮ้ยมันว่ะน้องๆ เฮ้ยหลบครับเรียบร้อยครับฆ่าบอสสฟิงค์ได้แล้วครับ เป็นไง หนุกอะ ผมบอกเลยว่าหนุกนะครับผมคือผมชอบเล่นเกมนี้มากนะในสมัยเด็กๆแล้วพอมาเล่นเกมเนี้ยตอนแรกมองว่าเฮ้ยภาพมันสวยเกินไปจะไปเลยเปลี่ยนไปแตกต่างไปแต่ไม่นะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ Mission Complete ต่างๆนะครับคือเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะเป็นเรื่องของการที่แบบเนี่ยมันให้แบบ result อ่ะหรือว่าแบบเออแบบสรุปผลนะครับเนี่ยดูดิคือโอเคมันอาจจะแตกต่างจากในตอน PlayStation นะครับแต่คือเนี่ยมันก็คือปรับให้มันทันยุคทันสมัยนั่นเองครับผมว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเล่นเกมนี้ลองเล่นดูนะผมว่าน่าจะติดกันอย่างมากเลยครับ
จะเป็นผู้ครอบครองดาวดวงนี้
เป็นผู้ครอบครองดาวดวงนี้ เพื่อนเหรอ
ปลอมของเจ้าไปก่อน
ดูดิ ทำดีนะสวยด้วยนะครับแล้วลื่นมากเลยนะใน LDplayer เนี่ยสุดยอดเลยนะครับ โอเคและนี้เราจำนวนสังหารนี่เราเก็บไปนะเราก็จะได้พวกที่ขุดด้วยนะครับนี่เลยนะแล้วก็จะมีสอนต่อเนาะอาวุธฮะได้อาวุธใหม่เหรอ up level นะครับทำให้ damage อาวุธเราแรงขึ้นนะฮะ ว้าวสุดยอดเลยนะฮะ up level ไป โอเค แล้วไงต่อ อัพเร็วไป อัพไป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  เฮ้ย แต่ว่าเดี๋ยวมันก็มีปืนใหม่ๆ เอ้ย เดี๋ยวเราเดี๋ยวเจ้าตัว Advanced Bazooka เดี๋ยวเราก็ใกล้ได้แล้วนะ คืออันนี้มันจะแบบเล่นด่านไปเรื่อยๆใช่ไหมแล้วก็จะมีแบบเก็บเศษไป แล้วเราก็จะปลดโปรพวกนี้เข้าไปนะครับ แต่ว่าอาจจะเล่นยากนิดนึงไม่รู้เหมือนกันนะ ผมว่าแต่ละอาวุธก็มีดี มีข้อดีข้อเด่นข้อเสียข้อด้อยแตกต่างกันออกไปนั่นเองครับไปเดี๋ยวเราอัพไปให้เวลห้าแล้วกัน น่าจะง่ายกว่าหรือเปล่า กด auto ได้ไหมกดค้างได้ไหมไม่ได้เหรอ โอเคเวลสี่อาจจะต้องอัพถึงเวลห้าปะไม่รู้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  โอเคนะครับ Attack ก็เป็นนี่แล้วนะอัพเวลปรึ้ง Attack ร้อยฮะ โอเค ตึงๆฮะ มันให้เราอัพไปเรื่อยๆเหรอ ไม่เราแค่นี้ก่อนละกันนะ น่าจะไหวอยู่นะ อ่ะป่ะ
พี่ชายคนนี้
เฮ้ย ใครอะน่ารักเกินอลิสปะเนี่ย
ทำไมถึงไม่ยิง
ทำไมถึงไม่ยิง
ยิง เจ้านั่นน่ะเหรอโฮโลแกรมเนี่ยนะ
เฮ้ย ตัวเรารู้ว่าเป็นโฮโลแกรมผมยังไม่รู้เลยนะ
พ่อใจเย็นก่อนเหมือนเขาจะเป็นคนต่างถิ่น คงไม่รู้สถานการณ์ของเมืองคัมเต้
อ๋อ
เงียบซะ
เฮ้ย แปลไทยดีนะ
พี่ชายใจเย็นก่อน ฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันคือพันตรีมาโครอสซี่จากกองทัพ มีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่ต้อง
คือเพลินๆได้เลยนะ เหมือนดูหนังอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
พ่อจะไปแล้วเหรอ
ลูกกลับไปก่อน
ลูกกลับไปก่อน
แล้วพ่อไม่ไปกับหนูเหรอ
เออ
พ่อ พ่อจากบ้านมานานแล้วนะ ไม่คิดจะกลับไปที่บ้านบ้าง
ฉันไม่มีบ้าน
เออ
จนกว่าจะหาอัญมณีทั้งสี่เจอ และกำจัดปีศาจตนนั้นให้ได้
หมายความว่าเราต้องไปกำจัดปีศาจทั้งสี่ตนนั้นนะครับแล้วก็อายามาดีนะผมว่าเนี้ยเดดแฟกปะเนี่ย
ไม่มีที่ให้ฉันกลับไปหรอก
ดูจากสภาพแล้วนะครับเพราะว่าเอาจริงเกมนี้เนี่ย
พ่อ
คือฆ่าตัวละครเป็นว่าเล่นเลย ไอ้ใครที่แบบชอบออกไปเงี้ยเราชอบฆ่าเป็นว่าเล่นเลย แต่ว่าในตอนเล่นพวก PlayStation อะไรเงี้ย มันไม่ได้มีบทสนทนาแบบนี้หรือเปล่านะผมจำไม่ได้ แต่คือแต่ก่อนเราก็ไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรแบบนี้ไง
สาวน้อย เธอไม่ต้องเสียใจไป พ่อลูกทะเลาะกันก็เป็นเรื่องปกติ
เฮ้ยแปลดีชอบอ่ะ ชอบเสียง
แบบนี้ตลอด
ชอบเสียงไทยอ่ะ
ฉันชินแล้ว
เออพ่อของเธอมีความแค้นกับโฮโลแกรมเมื่อกี้เหรอ
เออ โฮโลแกรมนะฮะเผื่อใครไม่รู้จักนะโฮโลแกรมก็คือภาพเสมือนนั่นเองนะครับที่แบบมันไม่ได้อยู่จริงนะครับหรือว่าเป็นภาพที่แบบฉายขึ้นมาจับต้องไม่ได้นั่นเองนะครับ
แน่นอนฟา เขาคือศัตรูของตระกูลคำเต้ ไม่สิของชาวบางคำเต้ทุกคนนะคะ
ฟาโรห์งั้นเหรอ ชื่อนี้มันเคยได้ยินเมื่อนานมาแล้ว
เขาคือฟาโรห์คนสุดท้ายของอาณาจักรโบราณ อายุประมาณ สี่พัน ปีได้
สี่พันปี
ว้าว ตัวเราตกใจก็ดีนะ
ยังไงก็นั่น ปกติ
ภาคดีมากผมบอกเลย
แต่อยู่มาได้สี่พันปี มันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
เออมันไม่เกินไปหน่อยเหรอ
ใครว่าไม่ได้ ตำนานว่าเขาเป็นคนปลดล็อกพลังต้องห้ามบางอย่าง ถึงได้มีชีวิตอมตะ
เฮ้ยดีอ่ะในเรื่องดีด้วยอ่ะ เอาจริง
ทำได้เพียงขังเขาไว้ในพีระมิดชั่วคราวเท่านั้น
ฟังแบบ คือฟังไม่เบื่อครับ ผมบอกเลยอ่านชิวๆได้เลยอ่ะ
อืมแล้วพ่อของเธอเลยตามหาอัญมณีทั้งสี่
อัญมณีทั้งสี่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่โลกถือกำเนิด มันสามารถชำระล้างความชั่วได้
เออ
ของดีนี่ ดูขลังดี เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรชัดๆ
เฮ้ยใช้ได้อ่ะ แปลดีอ่ะผมบอกนี้ก็ข้ามเรื่องแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นข้างข้างหลังอีกทีนึงแล้วกันเนาะ
เมื่อแสงสว่างของโลกค่อยๆสลายไป
ใช้ได้ครับ ฉากเฉิกดี
พลังชั่วร้ายก็จะค่อยๆตื่นขึ้นมา
อันนี้ก็เป็นฉากต่างๆนะครับ ดูดิ คือแบบเล่าความเป็นมานะครับ ใครอยากเล่น ใครอยากรู้เนื้อเรื่อง ลองเล่นดูครับลองโหลดดูนะครับ
แกนถนัด
ใน แอล ดี Player เลยผมบอกเลยว่า คุณไม่ต้องเล่นในมือถือแต่อย่างใดเลยครับ คือภาพลื่นๆตึงๆ
อัญมณีชำระล้าง
ต่อจอยเล่นได้ด้วยนะครับสบายไปอีกนะฮะ
ความมืด
ป่ะ ข้ามเลยแล้วกันนะฮะ ใช้ได้นะ ภาพลื่นนะครับ แล้วก็ความสนุกของเกมผมว่ามันมันดีอ่ะเออผมชอบว่ะ บอกไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่มันสนุกดี แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแผนที่อัญมณีนะครับ กับบอสทั้งหมดนั่นเองครับ อันนี้น่าจะเป็นบอส scorpion นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นบอสเอ่อ golem เนาะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ก็น่าจะเป็นตัวอะไรด้วงไหมด้วงกว่างไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นตุ่นไหม ไม่รู้นะ แต่ว่าเฮ้ยดูยากนะ แสดงว่าแบบโลกมันใหญ่มากเลยนะ เออ ความคืบหน้าผจญภัยนี้จำนวนสังหารน่าจะเป็นบอสป่ะเราสังหารฟาโรไปแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็น scorpion ป่ะ อันนี้จะเป็นพวกนี้ทั้งหมด แล้วพอเราได้น่าจะได้พวกนี้มาทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็เฮ้ยใช้ได้นะรางวัลบอส เฮ้ยใช้ได้อ่ะ ดีอ่ะหนุกดีนะครับ ทุกคน เออ ดีมากครับ มาเอาเป็นว่านะครับใครชอบเกมนี้นะครับหรือว่าดูแล้วแบบว่าอยากจะเล่นต่อนะครับยังไงลองไปโหลดมาเล่นกันดูแล้วกันนะครับย้ำอีกรอบนึงครับลองโหลดใน LDplayer มาดูนะครับก็เข้าไปที่ Google เลยนะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า LDplayer หรือว่า LDplayer เก้า ก็ได้นะพอเสร็จแล้วเนี่ยเรากดตรงนี้ไปเลยนั่นเองนะมีกดให้ดูเลยนะพอกดเสร็จปุ๊บก็จะเข้ามาหน้านี้ครับแล้วเราก็กดไปเลยนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดไปเลยนั่นเองนะครับผมก็แค่นี้เองคอมทุกคอมก็สามารถเล่นได้แล้วแล้วบอกได้เลยว่าลื่นๆครับส่วนใหญ่เนี่ยในมือถือหลายๆคนอะไรเงี้ยอาจจะเล่นแล้วประสิทธิภาพไม่ค่อยดีใช่ไหมแต่ผมมองว่าเอาตัวนี้ไปเล่นในคอมเนี่ยอย่างตึงแล้วเพราะส่วนใหญ่ในหลายๆเกมเห็นไหมผมก็จะเล่นในตัวคอมอันนี้อยู่แล้วนะครับเนี่ยดูนะนอกจาก Metal Slug ผมก็เล่นอีกหลายๆเกมเลยนั่นเองครับแล้วซึ่งดูดิ Metal Slug ภาพอย่างลื่นเลยนะฮะเอาล่ะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในคลิปหน้านั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับวันนี้ก็ตึงๆนะตัวละครหลายตัวเยอะมากนะครับซึ่งถ้า
พวกเราฮีโร่อัจฉริยะ แกในโลกเอง
ไว โอ เข้ามาเนี่ยผมน่าจะจัดด้วยเช่นกันนะครับบอกเลยว่าเกมที่เราเล่นเกมนี้ก็น่าจะดีใช่ไหมแล้ว ไว โอ ก็น่าจะใช้ได้เลยนะครับพวกสกิล skill ก็เดี๋ยวค่อยไปว่าไปลงลึกกันอีกทีนึงแล้วดูดิตัวละครเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้นะมีการกลิ้งเลยใช้เป็นบาซูก้าก็คือเหมือนเกมที่เราเคยเล่นกันเลยนะครับตามนั้นนะครับผมนะโอเคปะเจอปืนครับยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับยังไงก็ฝากช่อง Jetoza ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยละกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับป่าวันนี้ผมขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずにただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何か。